คราวนี้จะส่งละนะครับ จะส่งให้ผู้ตอบทำยังไง ภาษาไทยจะเขียนว่ารวบรวมคำตอบ แต่ภาษาอังกฤษจะเขียนว่า collect response นะครับ กดตึ๊บ ผมจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ เขาบอกว่าจะส่งไปให้ใครบ้างนะครับ เฉพาะคนในองค์กรก็คือเฉพาะคนที่มี mail NU login ได้เท่านั้นนะครับ ถ้า anyone who have link คือเนื่องจากว่าถ้ามีการอัปโหลดไฟล์เนี่ย มันจะเลือกเป็น anyone who have link ไม่ได้นะครับสำหรับ Microsoft Form นะครับแค่มันเป็น security ของเขา คือถ้าอัปโหลดเนี่ย มันจะได้เฉพาะคนในองค์กรเท่านั้น มันจะอัพแบบ anyone who have link ไม่ได้ anyone who have link หรือทุกคนที่สามารถตอบกลับได้คือไม่ว่าใครก็ตามที่ได้รับลิงก์นี้ จะเข้ามาทำแบบสอบถามนี้ได้นะครับ แต่ว่าพอผมมีเป็นอัพให้อัปโหลดไฟล์ มันก็เลยไม่มีสามารถจะ anyone ได้นะเฉพาะคนในองค์กรเท่านั้น มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ คราวนี้มันก็จะมีลิงก์นะครับ ขึ้นมาให้เราเห็นตรงนี้นะครับ เราก็จะคัดลอกตัวนี้แหละ กดคัดลอกปุ๊บ แล้วก็ส่งไปให้นักเรียนหรือคนที่ต้องการตอบส่งไปทางอีเมลก็ได้ หรือส่งไปทางไลน์หรือส่งไปทางอะไรก็ได้นะครับ แต่สามารถจะย่อได้ สามารถจะย่อให้สั้นลงได้นะครับ ก็กดที่ URL แบบสั้น มันก็จะสั้นลงนะครับ ผมก็จะ Copy ปุ๊บ สมมติผม Copy เสร็จปั๊บ มันก็จะมา มันก็จะเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เอาลิงก์ตัวนี้ส่งไปให้ผู้ที่ต้องการให้เราต้องการสอบ เช่นว่าอยู่ในห้องทีมอย่างเงี้ย ห้องเรียนเนี่ยเราก็ส่งในทีมก็ได้นะครับ เป็น message ไปนะครับ ส่งเป็นเมลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่เราต้องส่งเลยนะครับโอเคได้ URL แล้วนะครับ อันนี้สามารถจะส่งกลุ่มแชทหรือ Channel อะไรประมาณนี้ได้นะครับ อันนี้คือก็เป็นกลุ่มของอาจจะส่งทีมอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ทำเป็น QR code ก็ได้นะ อันนี้เป็นลักษณะเป็นลิงก์ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นลิงก์ อันนี้เป็น QR code นะครับ กดตรงรูป QR code นะครับ ก็สามารถจะดาวน์โหลดตัวรูป QR code เนี้ยเก็บไว้ได้มาละ QR code ผมมาแล้วนะครับ เนี่ยไปอย่างนี้ครับ แล้วก็เอารูป QR code ตัวนี้ไปส่งให้เขานะครับ เช่นสมมติอะไรในห้องเรียนก็ได้ ในห้องเรียนเราทำ QR code เสร็จนิสิตสแกน QR นะครับ เข้าไปตอบคำถามนะครับก็คือเป็นลิงก์ก็ได้ เป็น QR code ก็ได้นะครับ อย่างที่ว่าตะกี้ก็คือว่าถ้าเกิดผมไม่มีข้อนี้ ผมไม่มีไฟล์อัปโหลดเนี่ยผมลบทิ้งไปเลยนะครับ คราวนี้ลองดูซิมันจะอันนี้วันจะขึ้นได้ละ เพราะว่ากรณีที่มีอัพไฟล์อัปโหลดมันจะเป็นความปลอดภัยของเขา เขาไม่ยอมให้เป็นทุกคนแค่นั้นเองครับของ Microsoft นะครับ ของ Google อีกแบบหนึ่ง อันนี้อีกนิดนึง อาจารย์มีคำถามนี้เอง อาจารย์อาจจะสลับก็ได้ครับ สมมติว่าพอเราเอาเมาส์มาแตะที่คำถามเนี่ยมันจะเป็นจุด 6 จุดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราลากได้ สลับลำดับของข้อสอบนะครับได้นะครับคราวนี้พอ จะส่งแล้วนะอ่ะผมส่งละ ผมลองส่งให้อาจารย์ดูแล้วกันเนาะผมทำเป็น URL สั้นไว้แล้วนะครับ อาจารย์ลองเข้าไปในนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> จะยาวไปนิดเอาสแกนดีกว่า สแกนดีกว่า สแกนดีกว่า โอเค ลองสแกน QR ดูนี่ดูนะครับ แล้วลองเข้าไปตอบดูนะครับ จะดูว่า response มาเป็นไง
เมื่อกี้อาจารย์ตั้งเว